สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เจ้า เจ้านี้เรามาดูลักษณะอากาศที่ผ่านมาโดยรวมของภาคเหนือก่อนนะเจ้า โดยรวมแล้วทางภาคเหนือของเฮา เจ้านี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบของภาคเหนือตอนบนเจ้า ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเจ้าเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13-19 องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านภาคเหนือตอนล่างเจ้า ก็ยังอยู่ในอากาศเย็นในตอนเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสเจ้า โดยเจ้านี้อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบเจ้าวัดได้ 13.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า ต่อไปเรามาดูภาพเปรียบเทียบอุณหภูมิเจ้านี้กับตะวาเจ้า จะหันว่าภาคเหนือตอนบน อุณหภูมิได้สูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิภาคเหนือตอนล่าง ลดลง 1-2 องศาเซลเซียสเจ้า ต่อไปเรามาดูแผนที่อากาศ จากการวิเคราะห์แผนที่อากาศ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเจ้า ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ลักษณะจะอี้นะเจ้า จะย่าฮื้อภาคเหนือของเฮาเจ้าก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้เจ้า และต่อจากนี้เจ้า ในช่วงวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ 2564 จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเจ้าเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้เจ้า จะย่าฮื้อทางภาคเหนือของเฮาก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเจ้า ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นเจ้า โดยหลีกเลี่ยงการที่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงเจ้า รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า สำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้โตยเจ้า ต่อไปเรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ภาคเหนือตอนบนก็ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกหนาได้ในบางพื้นที่เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ภาคเหนือต๋อนล่าง ยังอยู่ในเก๋ณฑ์อากาศเย็นกับมีหมอกได้ในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 18 ถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยในเจ๊านี้เจ้า ตี้ดอยอ่างขางวัดได้ 4 องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน 5 องศาเซลเซียส ยอดดอยอินทนนท์ 6 องศาเซลเซียสเจ้า ซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวจัดอยู่เจ้า และค่าคาดหมายลักษณะอากาศบริเวณยอดดอยในวันพรุ่งนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดก็ประมาณ 4 ถึง 10 องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแปลง และก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายในก๋านสัญจรผ่านในพื้นตี้ตี้มีหมอกไว้ตวยเจ้า และหากมีข้อสงสัย สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตี้เบอร์ 053-277919 เจ้า มีบริการ 24 ชั่วโมงเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน